แล้วกินทีนี้ผมบีบไม่แตกเลยนะครับ แข็ง จะขุดให้ดูครับ ตรงนี้นะครับ จะเริ่มร่วนซุยขึ้น โอ้เก็บนิดนึง ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าถึงเรื่องปัญหาของดินนะครับ สำหรับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องของดินปลูกนะครับ หรือว่าดินบริเวณบ้านท่านนะครับ ที่ มันเป็นดินทรายบ้าง ดินเหนียวบ้างนะครับสำหรับใครที่ บ้านหรือว่าบริเวณปลูกจะเป็นดินร่วนปนทรายเนี่ยอาจจะ ไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่า ตรงแถวนี้นะครับ ที่ผม เคยจะปลูกผักนะครับ มันจะเป็นดินแข็งๆดินร่วน ปนดินเหนียวนะครับ จะแข็งหน่อย เดี๋ยววันนี้ก็จะ มา ปรับปรุงดินตรงบริเวณนี้นะครับ ข้างหลังผมเนี่ยครับ นะครับ ก็ วัสดุที่ผมเตรียมไว้นะครับ วันนี้ก็ อันนี้นะครับ ขี้นะครับ ขี้นะครับ กินไม่ได้นะครับขี้ อร่อยสำหรับพืชแต่ไม่อร่อยสำหรับคนนะ
Okay.
อันนี้เป็นใบตอง ทั้งสดแล้วก็ เศษผักเศษอะไรนะครับ เปลือกไข่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังผมกระสอบบักใหญ่นะครับ เป็นใบไม้แห้งนะครับ เนี่ย ใบไม้แห้งเก็บไว้นะครับ ก็จะเอามา ผสมลงตรงนั้นแล้วก็ ทำการ กลบนะครับ เดี๋ยว เรามาดูว่าขั้นตอนมันก็จะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้สูตรนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า มันก็เป็นสูตรทั่วๆไปนะครับ พื้นฐานง่าย ๆนะครับ ที่ผมจะมาทำให้ดูนะครับ ว่าทำปรับปรุงดินตรงนี้ให้มันร่วนขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตรงที่ผมเคยกลบไปแล้วกับตรงที่ผมขุดใหม่วันเนี้ย มันต่างกันยังไง มันแข็งไหมมันนุ่มหรือว่ามันร่วนซุยไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับ ที่ตรงนี้นะครับจะให้ดูนะครับ เป็น แต่ก่อนผมเคยถ่ายคลิป ปลูก ผักชี โดยที่ไม่แช่เมล็ดนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งพอผักชีผมเกิดนะครับ แล้วมันก็ไม่โตนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นผมแค่ใส่ปุ๋ยคอก ตอนนั้นแค่ใส่ปุ๋ยคอกธรรมดานะครับ พอหมดปุ๋ยแล้วดินมันจะแน่นนะครับ นะครับ แข็งนะครับ ดินจะแน่นแล้วก็แข็ง นะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ผมเริ่มปรับปรุงนะครับ โดยการ กลบพวกเศษใบไม้แห้งแล้วก็ ใส่ปุ๋ยคอกใส่อะไรลงไปนะครับ สังเกตว่า เนี่ยดินมันจะไม่แข็งแล้วนะครับ ต่อ เนี่ย พอเอา เศษ เมล็ดมะเขือเทศมาหว่านมาอะไรมันก็ขึ้นนะครับ เอาเมล็ดฟักทองมาทิ้งลงก็เกิดนะครับ เพราะว่ามันดินมันไม่แน่นแล้วนะครับ ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนกับ ตรงก่อนหน้านี้นะครับก็คือดินจะแน่นนะครับ สังเกตว่ามันยัง มีดินทรายอยู่ ยังเป็นทรายอยู่นะครับแต่ว่ามันร่วนขึ้นเพราะว่า ผมกบฝังกบ เศษ ปุ๋ยพืชสดพวกเศษใบไม้แห้งนะครับเดี๋ยวจะขุดให้ดูครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเริ่มเปื่อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้นะครับ ดำๆตรงนี้ ก็คือเศษใบไม้แห้งที่เปื่อยแล้วนะครับ ดินก็จะเริ่มร่วนซุยขึ้น อันนี้คือผมทำใหม่ไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วนะ ดินมันก็ดีขึ้นนะปลูกพริกปลูกอะไรนะ ปลูกฟักทองก็ขึ้นสภาพดินเนี่ย ดีขึ้นเยอะนะครับ ไม่ใช่แต่ก่อนนี้เป็นดินทรายเลยนะแถวเนี้ยปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น อันนี้คือผมกบเศษ ใบไม้เศษอะไรใส่ นะครับก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะ <coughs> นี่ฟักทอง แล้ววันนี้ก็เนี่ยผมก็ได้ขุดไปแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพาไปดูสภาพดินนะ นี่ เนี่ยแข็งมากเลยนะครับ เรากินทีนี้ผมบีบไม่แตกเลยนะครับ แข็ง หัวหมาก็ตายเลยนะเนี่ย แต่ว่าก็ ก่อนหน้านั้นเคยกลบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แถวนี้นาดินนะครับ นาดินเป็นเศษมะม่วง ดินมันก็เลย ไม่ได้เป็นดินเหนียวสักเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเริ่มร่วนขึ้นแต่ว่ามันยังแข็งอยู่นะครับสภาพมันยังแข็งอยู่ รอบนี้ผมก็เลยจะกลบขี้วัวกับเศษใบไม้เข้าไปอีกนะครับเพื่อปรับปรุงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะตรงฟักทองผม กลบไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ นะดินมันจะไม่แข็งนะ เห็นไหมโอ้ดีรากฟักทองขึ้นมาด้วยเลย ตรงนี้มันจะร่วนซุยนะครับ เพราะว่าผมเคยบริเวณตรงนี้ผมกลบไปหลุมหนึ่งแล้วนะครับ ดินมันก็เลยร่วนซุยนะครับ เพราะว่าฝังเศษผักเศษใบไม้อะไรใส่นะครับ เศษผักเศษใบไม้ใส่ แถวนี้ก็โอเคนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย ตรงขุดใหม่นี่ มันแข็งปุ๊กนะครับ ปุ๊ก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  เดี๋ยวขุดขึ้นแล้วกัน โกยขึ้นไป เดี๋ยวขุดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ ดูสิครับ ตรงนี้มันแน่นนะ เนี่ย แถวเนี้ยมันแน่นนะ ขนาดต้นองุ่นผมนี่ นี่ ใบอะไรแข็งเลย ไม่ไปไหนมาไหนนะครับ เล็กๆ นิ้วก้อยผมยังใหญ่กว่าอีกนะ เพราะว่าดินมันแน่นนะครับ นะ ผมก็จะขุดขยายขึ้นนิดนึง แข็งจริงเลย ของผมจะทำอย่างนี้นะครับ ก็คือ ชั้นแรกนะครับ ผมจะเอาใบไม้ลงก่อน
ไหน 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 ใบไม้มันอยู่ไหน
โอ้ มีรถ 10 ล้อเลยเว้ย ชั้นแรกเป็นใบไม้นะครับ นี่ แล้วก็
อือหือ เหม็นขี้
ครับ ปุ๋ยคอกลงไป กลบดินนิดนึง ปุ๋ยคอกจะช่วยในการย่อยสลายนะ พวกจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ จุลินอะไรนั่นแหละ แล้วก็ต่อไปชั้นบนก็จะเป็นเศษนี่นะครับ ปุ๋ยพืชสดนะครับ ปุ๋ยพืชสด โรยปุ๋ยคอกสลับไป ถ้าใครมีแกลบก็ใช้แกลบด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าเรามีใบไม้แล้วนะครับ แกลบจะช่วยให้ดินร่วนเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่แน่นจนเกินไป เศษอาหาร เศษผัก ครับ แล้วก็รดน้ำก่อนนะครับ รดน้ำสักครู่หนึ่งลืมน้ำ น้ำมาแล้ว รดน้ำลงไปนะครับ ให้มันเน่าเร็วขึ้นนะ แล้วเราจะรดน้ำอีกทีหนึ่งก็ตอนเรากลบดินนะครับ ก็ เริ่มกลบเลยนะครับ สับสับสับลงไปหน่อย ก็ใช้เวลาสัก3 เดือน กว่าจะย่อยสลายเสร็จ แล้วก็ตรงนี้ก็ขุดปลูกได้เลย ต้นมะยมนี่ก็ ผม บั้งเอาเปลือกมันออกแล้ว เดี๋ยวมันก็ตายครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรดน้ำลงไปรดน้ำทุกวันนะครับ เช้าเช้าเย็น มีเวลาก็รดครับ ให้มันชุ่มก็จะได้ย่อยสลายเร็วนะครับ ไม่ให้มันแห้งครับ ถ้ามันแห้งเนี่ย นานครับกว่าจะเป็น ปุ๋ยให้เรา โอ้ดำหมดเลย นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ การปรับปรุงดินของผมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองทำดูก็เอาไปลองดูได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ปีนี้ผมจะมุ่งสู่ 1,000 ซับให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ